สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งได้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและสืบสวนจับกุมบุคคลตามหมายจับระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แผนยุทธการที่มีชื่อว่าปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลครับ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำโดยท่านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเป็นประธานการแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้แผนยุทธการปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา เจ็ด วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองครับ
ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านกล่าวนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาได้เกิดเหตุอาชญากรรมที่ผู้ก่อเหตุมักใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุซึ่งถือว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นท่านก็เลยได้สั่งการให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่จะมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนซึ่งมีเป้าหมายหลักนั่นก็คือการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดและการติดตามจับกุมบุคคลตามหมายจับที่ยังคงหลบหนีอยู่นะครับโดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ควบคุมสั่งการการปฏิบัติการปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลโดยให้ยึดหลักการเชิงรุกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยมีผลปฏิบัติในภาพรวมดังต่อไปนี้ครับ
อืม
หนึ่งก็คือจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดจำนวน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ คดีมีผู้ต้องหา สามพันหกร้อยแปดสิบหก คนแบ่งเป็น on ground นะครับโดยสามารถตรวจยึดอาวุธปืน สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสอง กระบอกเครื่องกระสุนปืน สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ นัดวัตถุระเบิด หกร้อยหก ลูกโดยแบ่งเป็นวัตถุระเบิดแบบมาตรฐานจำนวน สามสิบเจ็ด ลูกวัตถุระเบิดแสวงเครื่องประกอบเองอีกจำนวน ห้าร้อยหกสิบเก้า ลูกด้วยกันครับ
ครับ
อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแบบออนไลน์โดยสามารถตรวจยึดอาวุธปืน หนึ่งร้อยหกสิบห้า กระบอกเครื่องกระสุนปืน เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นัดนี่นะครับเนี่ยฮะการจับกุมแบ่งเป็น สอง ประเภทอย่างที่บอกนะครับนั่นก็คือแบบ on ground แล้วก็แบบออนไลน์นั่นเองครับ สองก็คือจับกุมบุคคลตามหมายจับโดยจับกุมบุคคลกระทำความผิดตามหมายจับค้างเก่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่ มื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสอง หมาย มีผู้ต้องหา เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวต่ออีกว่า การดำเนินการดังกล่าว ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศ บังคับใช้กฎหมาย ความมั่นคงภายใน และความสงบเรียบร้อยของประเทศครับ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะบังคับใช้กฎหมายต่อภัยคุกคามในทุกรูปแบบ พร้อมเร่งรัดการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกระบวนการยุติธรรมอย่างเด็ดขาดและจริงจัง ซึ่งได้มีการกำชับให้ทุกหน่วยดำเนินการตามกฎหมายและยุทธวิธีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ นี่เป็นผลงาน สิบสี่ถึงยี่สิบ มิถุนายน เจ็ด วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนี่ยฮะช่วงเย็นเนี่ยผมเดินออกไปด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ไปเจอเจ้าหน้าที่หน่วยหนึ่งนะครับ
อืม
พร้อมกับอาวุธปืนบางส่วน ตอนแรกก็ตกใจนะครับเนี่ยฮะพอมาเห็นก็เข้าใจว่าเป็นการแถลงการกวาดล้างอาชญากรรมนั่นเองครับ
ในแต่ละปีมีคำถามมาประจำเลยนั่นก็คืออาวุธปืนดังกล่าวกระสุนปืนดังกล่าวเนี่ยที่ถูกตรวจยึดเข้ามาจะเอาไปทำอะไรต่อไปคุณผู้ชมครับเราไม่ได้เอามาใช้งานต่อนะเพราะมันก็ไม่ได้มีคุณภาพแล้วก็รวมไปถึงนะครับไม่ได้มีเลขทะเบียนอะไรอย่างไรจะมีการทำลายนะครับเป็นประจำทุกปีซึ่งเวลาทำลายทีนึงเนี่ยก็จะมีการเชิญสื่อมวลชนนะเพื่อมาเป็นสักขีพยานนะครับเป็นการเผาหลอมทำลายนะฮะอาวุธปืนต่างๆนั่นเองครับ
ครับ ครับซึ่งวันนี้สื่อมวลชนหลายแขนงนะครับ ก็มาทำข่าวคึกคักพอสมควร เดี๋ยวพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปฟังเสียงการแถลงในเรื่องนี้กันครับ
ครับ
จะถามทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราได้พบกัน ก็ต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนั้น เป็นการปฏิบัติการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่ ถือตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามอาชญากรรม ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อความสงบเรียบร้อย แล้วก็ เป็นการลด ความหวาดระแวงที่อาจจะเกิดขึ้น ต่อสังคมนะครับ สิ่งเหล่านี้ ทางสำนักงานแห่งชาติได้ สั่งการให้กับฝ่ายสืบสวนสอบสวน นั่นก็คือท่านพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ซึ่งรับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนไป ดำเนินการ ก็ ในการก่ออาชญากรรมหรือ ผู้ก่อเหตุ แน่นอนครับเขารู้ว่าก็มีการปราบปรามมีการตรวจค้นจับกุม รูปแบบในการ หลบหลีกหลบเลี่ยงซุกซ่อน สิ่งของผิดกฎหมายนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไป มีการกระทำผิดทั้งทาง on ground แล้วก็ออนไลน์ โดยเฉพาะผมได้ให้นโยบายและสั่งการการปราบปรามเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับซึ่งมีการเกิดเหตุโดยใช้อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิด โดยเฉพาะ เรื่องระเบิดปิงปองเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ ตำรวจเราเองเราก็ต้องปรับรูปแบบนะครับเกี่ยวกับอาชญากรรมประเภทนี้ สิ่งที่ เป็นผลการปฏิบัติงาน ของฝ่ายสืบสวนสอบสวนซึ่งท่านธนาชูวงศ์ ได้หารือร่วมกับท่านที่ปรึกษาพิเศษทั้งสองท่านคือท่านธนายุทธ วุฒิจำรัสธรรมลงแล้วก็ท่านอัคราเดชวิมลศรีพร้อมด้วยท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ในสายงานสืบสวนสอบสวนทุกคนนะครับ ซึ่งได้รายงานให้ผมทราบทุกระยะแล้วก็มีการกำหนด ในเรื่องของ ชื่อยุทธการนี้นะครับตามที่ท่านผู้บัญชาการสำนักยุทธศาสตร์ได้กล่าวรายงานให้ทราบนะครับ ผลการปฏิบัติงานนั้นเกิดขึ้น จากความร่วมมือร่วมใจแล้วก็ การสืบสวน ของตำรวจภูธรภาคนครบาล แล้วก็กองบัญชาการที่เป็นหน่วยสนับสนุนการปฏิบัติของหน่วยปฏิบัติต่างๆนะครับ จนผลออกมานะครับ จริงๆแล้วที่ปรากฏอยู่หน้าได้เป็นเพียงส่วนเดียวเป็นส่วนเดียวเท่านั้น มีอยู่ที่ภูมิภาคอีกเป็นจำนวนมากนะครับผมขออนุญาตสรุป โดยสังเขปว่า เราสามารถจับกุม ภายใต้ยุทธการนี้เจ็ดวันเนี่ยในเรื่องของอาวุธ ทั้ง on ground และออนไลน์แล้วก็จำนวนผู้ต้องหาที่มีหมายจับนะครับโดยเป็นคดีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยผมขอเป็นตัวเลขประมาณการกลมๆแล้วกันนะครับคือจำนวนคดีทั้งหมดเนี่ย สี่พันหกร้อย โดยประมาณคือ สี่พันห้าร้อย เศษๆนะครับแต่ว่าโดยประมาณนะครับ แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย คนอันนี้คือภาพรวมของคดีและจำนวนผู้ต้องหาก่อนนะครับ ในเรื่องของอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดครับ ในการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็เข้าปฏิบัติการตรวจค้นจับกุม โดยทีมสืบสวนโดยชุดปฏิบัติการทั้งฝ่ายปฝ่ายสืบไม่ร่วมกันนะครับ สามารถที่จะ ตรวจยึด อาวุธปืนได้นะครับ ถึง สี่พันสี่ร้อย กว่ากระบอกนะครับแล้วก็เป็นเครื่องกระสุนปืนถึง สองหมื่นหกพัน นัดแล้วก็มีวัตถุระเบิดอีก หกร้อย กว่าลูกซึ่งเป็นระเบิดปิงปองกับแสวงเครื่องอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับ แต่ว่า ฝ่ายสืบสวนเองก็รู้อยู่ว่า ในโลกออนไลน์ นะครับมีการลักลอบติดต่อจำหน่ายอาวุธกันก็ทำให้จับในโลกออนไลน์อีกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ากระบอกแล้วก็กระสุนอีกเกือบหมื่นนัดคือ เก้าพัน กว่านัดนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะ ติดตามจับกุมในโลกออนไลน์เนี่ยได้วัตถุระเบิดอีกห้าลูกด้วยกันนะครับสำหรับ เป้าหมายที่เป็นจุดใหญ่ จากการประชุมนั่นคือบุคคลตามหมายจับ ผมเองเป็นผบ.ตร.มาตั้งแต่หนึ่งตุลาหกเจ็ด ก็บอกว่า หมายจับเนี่ยมีทั้งหมายของตำรวจและหมายของศาล ดังนั้นให้เอาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดกลางมาเลย นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยยี่สิบเอ็ด ปีด้วยกันเนี่ยนะครับกลางมาเลยเป็นข้อมูล on hand ไว้ให้ฝ่ายสืบสวน หมายจับที่เราคัดกรองแล้วเนี่ย แล้ว คิดว่าเป็นหมายจับที่เราสามารถ ยังติดตามได้เนี่ยนะครับถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าหมาย เราสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยได้ถึง เก้าพัน กว่าคน ถือว่าเป็น ความตั้งใจของสำนักงานชาติโดยฝ่ายสืบสวนสอบสวน ร่วมมือปฏิบัติการกันอย่างเข้มข้น นะครับที่จะ ทำให้ภัยคุกคามนี้ลดลง ผมอยากจะ นำเรียนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนว่า ข้าราชการตำรวจเราเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็อยากให้เกิดความสงบเรียบร้อย และความเชื่อมั่น โดยเฉพาะสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยนะครับ ผมได้เพิ่มความเข้มข้นในเรื่องของการ สืบสวนการข่าว ที่อาจจะมีบุคคลที่สาม ทำในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องพึงระวังแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นนะครับในช่วงสถานการณ์นี้จึงได้เกิดผลงานที่ยอดเยี่ยมนี้ขึ้นมานะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านธนาชูวงศ์ พี่โอท่านธนายุทธนะครับวุฒิจำรัสธำรงแล้วก็ท่านอัครเดชซึ่งขณะนี้ผมก็ให้ไปปฏิบัติงาน อีกส่วนหนึ่งทางภาคใต้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยผบ.ในสายงานสืบสวนทุกคน รวมทั้ง กองบัญชาการ ที่เป็นหน่วยปฏิบัติและหน่วยสนับสนุนดังที่กล่าวมาแล้วแล้วก็ทุกคนก็มายืนอยู่ณที่แห่งนี้ต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนผมเองก็ต้องขอขอบคุณ อย่างจริงใจแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ กำหนดเป้าหมาย ซึ่งเราก็มีอยู่ในมืออีกพอสมควรที่จะดำเนินการเปิดปฏิบัติการ ในเรื่องของการ สืบสวนจับกุมอาวุธปืน กระสุนปืนแล้วก็วัตถุระเบิดเพื่อลดปัญหาในเรื่องของการนำมาก่อเหตุ เกี่ยวกับชีวิตและร่างกายของพี่น้อง